นี่ก็จะเป็น อันนี้ศาลตะปู่นะคะ เนี่ยต้นมะขามใหญ่นะคะ ที่ใครผ่านไปผ่านมา ถ้าใครได้มาชัยภูมิ ได้ผ่านหนองปะเท่าเส้นนี้ก็จะติดถนนนะคะ เนี่ยจะเป็นงานงาน จัด อัญเชิญ จากเจ้าพ่อนี่คือศาลชั่วคราวนะคะ จะขึ้นไปศาลใหม่นะคะ อันนี้ ตั้งแต่ สองร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะนี่ต้นมะขาม แต่มะขามก็จะ ได้บูรณะอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ นี่ เหมือนศาลนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะบูรณะอยู่เรื่อยๆนะคะ อ่า ก็จะมีประวัติอยู่ตรงนี้นะคะ ประวัติต้นมะขามใหญ่ นะคะ เนี่ยประวัติต้นมะขามใหญ่ก็ จะขออนุญาต ตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็น ประวัตินะคะนี่ ประวัติต้นมะขามใหญ่ต้นนี้นะคะ ต้นมะขามใหญ่ มะวงเล็บมะขามเฒ่านะคะต้นนี้เป็นต้นไม้รุ่นราวคราวเดียว กับต้นมะขามใหญ่ที่เจ้าพ่อพญาแล ท่านได้ถูกนะคะ หมายถึงว่าฆ่าแต่ว่าปรงชีวิตนั่นเองนะคะใต้ต้นมะขามใหญ่ณบริเวณที่ตั้งอาคารศาลเจ้าเจ้าในปัจจุบัน หลังจากปู่แก่นเง่าซึ่งเป็นพ่อของเจ้าพ่อพญาแลได้เสียชีวิตลงบรรดาลูกหลานก็ได้สร้างศาล ตาปู่นะคะนี่นะคะ ศาลตาปู่นี่เองนะคะ นี่ ให้ วิญญาณปู่แก่นเง่าได้สถิตณต้นมะขามต้นนี้ต่อมาคณะกรรมการที่ดูแลศาลเจ้าจึงอนุญาตให้สร้างศาลเจ้าเป็นคอนกรีตนะคะเมื่อก่อนก็จะเป็นไม้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นบูรณะขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะบูรณะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรียกว่าศาลปู่แก่นเง่าดังที่ ปรากฏในขณะนี้นะคะ นี่ที่มาที่ไปของต้นมะขามใหญ่ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ นะคะทุกคนนะคะนี่ เออ ก็จะบริเวณนี้นะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันไปนั่นก็จะเป็นตลาดนะคะแต่นี่เมื่อจัดงานก็จะเป็นร้านค้า ตามถนนไปเยอะแยะเลยนะคะ อ่าคลิปนี้ ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครถูกใจประทับใจนะคะในคลิปนี้นะคะ ก็กดติดตามนะคะกดติดตาม กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนทำคลิปนะคะและก็จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อต่อไปนะคะก็จะนำมาเสนอ ต่อไปอีกนะคะคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะคะ มีอะไรก็จะนำเสนอใหม่อีกนะคะขอบคุณคลิปนี้มีเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ